มันจะมีเหรียญอยู่ในน้ำนี้ เคยโดนเพื่อนแกล้งแบบนี้บ้างไหม 2 เพื่อนๆค่ะ เคยโดนเพื่อนในห้องเราแกล้งแบบนี้หรือเปล่าคะนี่เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แต่ใครยังไม่เคยดูแล้วก็ดูคลิปนี้จบก่อนแล้วกดคลิปแนะนำด้านล่างค่ะ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันก่อนนะคะเพื่อขอไลค์สัก 10,000 ไลค์ละกันค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ เป่าไข่มุก
แบบนี้เลยไหมแบบนี้ โอ๊ยอะไรเนี่ย ยายบัวเธอทำใช่ไหม
ไม่ได้ทำ
อะไรไข่มุกอ่ะ
นี่ไงไข่มุก
เนี่ยก็ไข่มุกเหมือนกัน
ใช่ เธออ้าปาก
เสื้อพีชหมดแล้วนะ
งั้นเธออ้าปากเธออ้าปาก เข้าคออร่อยเหรอน้ำพุ่งใส่หน้า พีชมีอะไรมาให้ดู
อะไร
นี่ขอดูนะเธอลองจ้องมาตรงนี้สิแล้วเธอจะเห็นเหรียญ มันจะมีเหรียญอยู่ในน้ำนี้
โอ๊ยน้ำเข้าตาเหรอ
เธอเห็นยังเธอเห็นยัง
เลือฉันขอดูหน่อยสิ
เธอเห็นชัดเจนยัง ระเบิดโค้ก เขย่า <laughs> นี่เดี๋ยวมาแกล้งพายกัน พาย
อะไร
เราแกะโค้กไม่ออกอ่ะช่วยเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
ขอกินหน่อยนะ
เฮ้ย
อี
หวี
เหนียวหมดแล้วอ่ะ
แล้วหน้า
เย้น่าเกลียดอะ
เค้กแปะหน้า เค้กช็อกโกแลต ถึงยังไม่เกิดวันเกิดแพรนะคะ แต่เราก็ให้ก่อน เพราะว่าแกล้งมาดูเหตุการณ์แกล้งไหม
ได้
แพร นี่เรามีอะไรมาให้คือเค้กไงล่ะ
ดูสิฐานเป็นสีทองด้วย
เนื่องจากวันเกิดของเธอ
ไม่ใช่ยังไม่ถึงวันเกิดเราที
ไม่เป็นไรนะเอาแบบวันเกิดก่อนอะไรงี้ ขอที่ฐานเลยจ้ะ โอ้ my god
อะไรเนี่ย
ก็หยิบแกก่อน
กินด้วย
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม อะไรอีก อะไรอีกอะไรอีก
ไอ้บัว
เกี่ยวอะไรอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันได้
น่าเกลียดอ่ะ
วิปปิ้งครีมแปะหน้า วิธีนี้เคยแกล้งกันไหมคะเพื่อน หนึ่งสอง เข้าตาเข้าตา เข้าจมูกกินขนมจนหมด
เนียนแน่เนียนแน่ เล่นกันดีกว่า ครั้ง ตี สองตบสามครั้ง ชิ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 แอน เธอมีขนมไหมอ่ะอยากหิวมากเลย เออลืมเมื่อกี้เสียงกิ่งมันดังเลยเล่นเพลินเล่นเพลินนี่ไงอันไหนอ่ะเดี๋ยวนี่เหรอของเธอนี่ไงล่ะน่ากินมาก นี่เหรอขนมเธอ หมดแล้วอ่ะ ใครกินเนี่ยบัว
อะไร
เธอเห็นคนเฮ้ยอาปากให้ดูหน่อยอี รอยช็อกโกแลตอ่ะใครออกมา
ฮะ อะไรเราไม่ได้กิน
อาปากอาปาก่
ไม
อาปากเดี๋ยวนี้เธอไม่อาปากเราบอกครูนั่นไง
ลูกโป่งแป้ง
เจอแน่แน่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ได้ใจมาก
เหมือนคุณยายเลย สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ดูสิหัวขาวมากหัวขาวมากสวัสดีค่ะคุณยายปีสวัสดีค่ะคุณยายแพร
คุณยายไปอนาคตมาเหรอคะสอดไส้วาซาบิ ใช่ กินแซนด์วิชด้วยกันไหม
แซนด์วิชเหรอได้
ใช่
นี่แล้วนะ มีขยะไหมเนี่ยนี่โอ้ย
กินอีกไหมกินอีกไหมกินอีกไหมอ่ะเอาอีกเอาอีกเหรอ
อะไรเหรออะไรเหรอ
ชิมดูใช้กลางเลยไม่เอา
กลางเลยเหรอ
กลางเลยกลางเลย
จมูก วาซาบิขึ้นจมูกตาย
สัตว์ปลอมอยู่ในกล่อง
ตรงไหนวะตรงไหน
พีชช่วยหน่อยอ่ะซิปมันติดอ่ะ
มันติดเหรอ
ซิปมันติดมันเปิดไม่ออกเลยช่วยหน่อย
ได้ก็เปิดได้นะ อะไร
อุ้ยตายแล้ว ของปลอมคือของปลอม ของปลอม บอกว่าของปลอมหมึกล่องหน
ล่องหน
เฮ้ย
โอ๊ยเปียกอ่ะโอ๊ยอะไรเนี่ย
อะไรเปียกอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะแบบเปียกเปียกอ่ะ
หมึกล่องหน
เฮ้ย นี่
เวลา
โอ๊ยไม่น่าแกล้งเลยอ่ะ นี่
ลูกโป่งน้ำ
นี่เราจะแกล้งพี่กันที่เป็นลูกโป่งน้ำแล้วก็จะเจาะใส่วัวเราไป
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหตาย
เป็นไงจ๊ะ
อาบน้ำเย็นวันนี้
เห็นเนื้อหมดแล้วชอบไหม ไม่เห็นชอบเลย
เย็นวันนี้ไม่ต้องอาบน้ำนะ เปิดคลิปผีให้ตกใจ หลอกให้ดูคลิปผี เธอลองดูคลิปนี้สิเป็นนางฟ้าแหละเขาบอกคลิปนี้นางฟ้าจะโผล่ออกมานะ นางฟ้าโผล่ออกมา
นี่น่ารักอะเจ้าหญิงสวยมากเลย
ดูไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะน่ารักออก
ไม่เอาฉันกลัว
เดินกระแทกน้ำกระจาย ผู้สาห์ซื้อน้ำเขียวมา
น่า
โอ้ยเสียดายอ่ะ
ไม่เสียดายเลย
คราวหลัง
สนุกจะตาย
ฉันจะแกล้งเธอบ้าง
แกล้งสิไม่กลัวคนอย่างฉันไม่กลัวง่าย
ดมแปะ เธอรู้ไหม
อะไร
ตรงนี้มันมีกลิ่นผลไม้อยู่เธอลองดมดู
โอ๊ย
อะไร ดมแปะไง
จะฮัดชิวแล้ว
โอ้ยน่าเกลียดอ่ะ เคาะศอก
นี่บัวเธอลองทำแบบนี้ดูสิไม่ใช่ให้เธอลองเคาะดูสิขยับมาให้เธอลองเคาะเคาะกับมือ
โอ๊ย อะไร
มวยปั้มมวยปั้ม
ของขวัญ10ชั้นให้ของขวัญเนื่องจากมันเกิดเธอให้เค้กไปแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ให้ของขวัญไปแล้วแต่วันนี้เราขอให้ของขวัญส่งเข้าไปอีกลองแกะดูลองแกะดู
โอ้ย
อุ้ย
นี่ขอบคุณนะ ว้าว
ลองแกะกล่องดู นี่ไงได้แล้วไง
ว้าว เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย
L L
ยังมีอีกชั้นหนึ่งยังมีอีกชั้นหนึ่ง
ทำไมเธอห่อเยอะจังเลยอะ เฮ้ย เมื่อไหรจะหมดยังเนี่ย
ยังไม่หมดยังมีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้ย
ยังมีอีกชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ยทำไมไม่ชอบเหรอ
แค่นี้มันเดียว5 บาทฉันไปซื้อได้โรงเรียนก็ได้
โอ๊ยเราอุตส่าห์ห่อตั้งหลายชั้นนะเนี่ย
เอาไปเลย เอาไปกินเลยเฮ้ย
กินเองก็ได้ เอาไปกินเองก็ได้
ผมจะเจ็บมือเลย เละเทะหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนๆคะเพื่อนกันแกล้งกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่จะแกล้งเยอะเกินไปหรือหนักเกินไปเนี่ยก็ต้องจัดการกันซะหน่อยค่ะ แล้วชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะอยากให้ทำคลิปโรงเรียนหรรษาหรือแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย